เอาไปดูเหตุที่จะทำให้ปัสสัทธิเกิดนิดนึงก่อน เดี๋ยวค่อยมากลับมาขยาย ปัสสัทธิเนี่ย เหตุที่ทำให้ปัสสัทธิเกิดความกายปัสสัทธิจิตตปัสสัทธินี่เป็นองค์ธรรมของปัสสัทธิสัมโพชฌงค์เป็นหนึ่งในองค์แห่งการตรัสรู้ ถ้าปรารถนาอยากจะเข้าถึงความสงบดับกิเลสได้ทั้งหลายเหล่านี้ก็ต้องเข้าใจองค์ประกอบของปัสสัทธิให้ดีเนาะ1 ใน 7ของโพชฌงค์นั่นแหละ หมายความว่าปณีตาโภชนะเสวนตาก็คือ การบริโภคอาหารที่ประณีตคือบุคคลที่จะเจริญปัสสัทธิจะเข้าถึงความสงบได้เนี่ยบรรลุถึงปัสสัทธิได้ก็ตกแต่งรูปกายก่อน นี่ทางรูปธรรม ซึ่งมันมีส่วนมากเลย หมายความว่าบางคนเนี่ยที่ฟุ้งซ่านเนี่ยมาจากธาตุในร่างกาย ดินน้ำไฟลมในร่างกายไม่ได้ดุลยภาพไม่ได้สมตาซึ่งมีปัญหามาก ซึ่งบางคนเนี่ยเป็นคนที่มีธาตุลม แรงบางคนก็ธาตุน้ำบางคนก็ธาตุไฟบางคนก็ธาตุดินใช่ไหม ธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟในร่างกายของตนเองเนี่ยมันไม่ค่อยได้ดุลยภาพเท่าไหร่เมื่อร่างกายไม่ปรับสมดุลไม่ได้เป็นเหตุทำให้ใจกระวนกระวาย ใครเคยเป็นโรคฮอร์โมนไหม <coughs> โรคฮอร์โมน โยมผู้หญิงโดยมากจะมีปัญหาเรื่องตรงนี้กันมากเดือนละครั้ง นะโยมผู้หญิงทั่วๆไปแม้จะอายุมากแล้วก็ยังมีความผันแปรตรงนี้มากอย่าแปลกใจว่าจะมีอาการสวิงตลอด เพราะภาวะความที่ ดินน้ำไฟลมในร่างกายเนี่ยมันเกิดการผันผวน พอเกิดการผันผวนขึ้นมาเบ็ดเสร็จปุ๊บก็เป็นปัจจัยทำให้จิตเนี่ยกระวนกระวายด้วย พอมองออกนะฉะนั้นการกินอาหารให้สังเกตดูว่าอาหารประเภทไหนที่เรากินหรือบริโภคเข้าไปหรือทานเข้าไปแล้วเนี่ยรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ย มันทำให้ร่างกายปั่นป่วน อาหารประเภทนี้ต้องเปลี่ยน จะไม่ค่อยได้รับความสงบอันนี้นี่ปรับด้านอาหาร ด้านอาหาร บางคนได้อาหารรสหวาน จึงทำให้ร่างกายได้ดุลยภาพบางคนหนักไปทางด้านเปรี้ยวทางด้านเผ็ดอะไรก็แล้วแต่เถอะถึงจะได้ดุลยภาพเพราะร่างกายเย็นมากต้องให้อาหารด้านความร้อนเข้าไปให้เยอะ บางคนงั้นถึงบอกว่าจะไปอยู่เฉพาะอาหารอย่างใดอย่างหนึ่งไม่ได้ต้องฉลาดในการให้อาหาร ถ้าบุคคลที่ขวนขวายหรือสังเกตการราชกายของตนเองให้ดีแล้วจะรู้ว่า เราไม่เหมาะกับอาหารประเภทนี้ ได้อาหารประเภทนี้เข้าไปแล้วจิตใจไม่ดีเลยหลังจากทานอาหารไปแล้ว 6-7 ชั่วโมงเนี่ยนะ อันนี้ต้องเปลี่ยนเรื่องอาหาร ตรงนี้ไปดูเองนะเรื่องอาหาร พระไม่ชำนาญในเรื่องของโภชนาการ <laughs> ท่านทั้งหลายไปศึกษาเองว่าอาหารประเภทไหนอย่าเอาแค่ใจชอบหรือตัณหาชอบ แต่ใช้ปัญญาในการกินอาหาร หลักการตัวนี้ และจะเกี่ยวข้องกับสุขภาพด้วยนะ และในขณะเดียวกันก็คือจะเป็นปัจจัยต่อการให้ได้รับความสงบแห่งจิตด้วยนี่ประการที่หนึ่งประการที่สองก็คืออุตุ อยู่ในสภาพอากาศแบบไหนใจมันสงบ ได้ดีที่สุด อันนี้ต้องเลือกแล้ว ใครชอบฤดูหนาว พอฤดูหนาวรู้สึกจิตสงบดียกมือที่ ใครชอบฤดูร้อนโอ้โหถ้าฤดูร้อนรู้สึกแม้ใจมันสงบดีเหงื่อออกแล้วรู้สึกสงบ ใครชอบฤดูฝน ฝนตกฟ้าร้องเนี่ยรู้ใจมันสงบมันรู้สึกสงบเห็นไหมเนี่ย อันนี้จะทำยังไงถ้าเป็นแบบนี้ ก็ ไอ้ตรงนี้เรื่องอุตุทีนี้บรรดาอุตุก็ต้องมาปรับด้วยเนาะปรับห้องปรับที่อยู่ให้เหมาะสม ไอ้ตรงนี้แหละเป็นความชาญฉลาดที่พระพุทธเจ้าบอกอุตุต้องสปายะอันแรกก็คืออาหารต้องสปายะ อาหารและสปายะอุตุสปายะ งั้นตัวอุตุทั้งหลายในนี้จะสปายะหมายความว่าเมื่อได้อุตุอย่างนี้แล้วทำการฝึกศีลสมาธิปัญญาหรือทานศีลภาวนาเกิดได้ติดต่อและต่อเนื่องได้ง่ายและสะดวกรวดเร็วมาก แล้วพัฒนาได้เร็วศรัทธาก็เกิดวิริยะก็เกิดสติสมาธิปัญญาเกิดโอ้โหมันไปได้เร็วมากสภาพจิตเข้าถึงความสงบได้มาก แล้วบางคนชอบอากาศเป็นในป่าเนี่ยนั่งเย็นนั่งแล้วสงบเร็วเงี้ยนะ อย่างนี้เป็นต้น นั้นบางคนก็ชอบไอ้ตัว สภาพที่มีฝนตกบ้างหรือมีตัวไอ้ความร้อน อย่างที่เคยบอกว่ามีพระเถระรูปหนึ่งใช่ไหมท่านนั่งตากแดด40องศา อาจารย์ก็ไอ้ลูกศิษย์ก็บอกอาจารย์ครับ มันร้อนครับเข้ามาอยู่ในร่มเถอะ ท่านก็บอกท่านกลัวร้อนท่านกลัวร้อน อ้าวทำไมกลัวร้อน ท่านระลึกชาติได้ ท่านเคยอยู่ในอเวจีมาร้อนจัด แล้วท่านก็ไปทน ใช้อโทสะคือขันติให้เกิดขึ้น แล้วก็สงบกับความร้อนระดับ40องศาได้ แล้วท่านก็พิจารณาว่าท่านจะไม่กลับไปร้อนในนรกอีกเด็ดขาด ท่านจะปิดอบายภูมิไม่ได้ในอัตภาพนี้ ท่านจะไม่กลับไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกายท่านจะไม่ร้อนในสังสารวัฏอีกแล้วท่านก็อาศัยความตั้งมั่นกับความร้อนเอาความร้อนเป็นอารมณ์แล้วก็มนสิการใส่ใจไปที่ความร้อนทำสมาธิเกิดขึ้น ตั้งมั่นพอได้สมาธิแล้วก็เดินศีลสมาธิปัญญาและในสุดจริงท่านได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในขณะที่อยู่กับความร้อน40องศานี่อุตุอย่างนี้สปายะกับท่าน นี่ต้องการชี้ให้เห็นว่าถึงแม้ว่าเราอาจจะได้อุตุไม่เหมาะสม ก็ให้พิจารณาอย่างนี้เพื่อจะทำความสงบให้เกิดขึ้นให้ได้ ถ้าสงบระงับบาปธรรมทางกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมไม่ได้เราเดือดร้อนแน่นอนอย่างนี้เป็นต้น ประการต่อมาก็คืออิยาบถ อิยาปถะสุขะเสวนตาก็คือหมายความว่า อิยาบถที่เหมาะสม อิยาบถใหญ่สี่อิยาบถย่อยด้วยนะ ใครอยู่ในอิยาบถยืนแล้วรู้สึกมันสงบได้ง่าย เวลาเดิน อยู่ในอิยาบถเดิน อิยาบถนั่ง อิยาบถนอนบางคนอยู่ในอิยาบถนอนแล้วฟุ้ง ฟุ้งมากเลย ใครอยู่ในอิยาบถยืนแล้วรู้สึกสงบใครอยู่ในอิยาบถเดินแล้วสงบใครอยู่ในอิยาบถ นั่งแล้วสงบเนี่ยให้สังเกตนะให้สังเกต การก้าวไปถอยกลับแลตรงแลเหลียวคู่เข้าเหยียดออกกินดื่มเคี้ยวลิ้มถ่ายอุจจาระปัสสาวะยืนเดินนั่งนอนตื่นหลับพูดนิ่งเนี่ย ตัวสติสัมปชัญญะ ที่จะไประลึก วิธีการที่จะเดินเดินให้ได้ความสงบทำไง เวลาเดินเขาให้ใส่ใจยังไง ใส่ใจโดยรวมก่อนนะใช้สติกำกับอยู่ที่การเดินหรือการราชกายทั้งหมดนี่แหละ แล้วก็เดินระลึกในการเดินไป ที่เห็นกายราชกายที่มีการเคลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยเคลื่อนไปเรื่อยๆและยังปราโมทย์ปีติให้เกิดขึ้นจากการเดินนะเดินไปเดินมาสักพักหนึ่งไอ้ความเร่าร้อนจากกิเลสทั้งหลายจากการที่คิดฟุ้งซ่านทั้งหลายมันจะค่อยๆสงบระงับลง พอสงบระงับลงแสดงว่าในการเดินเป็นปัจจัยแก่ความสงบเป็นต้นได้ฉะนั้นก็เสพอิริยาบถนั่นแหละ เอาถ้าเดินสงบฝึกจนได้สงบจากการเดินก็มาฝึกนั่ง เอานั่งยังไม่ได้สงบก็ไปเดินต่อนี่นะ แล้วก็ฝึกจนลักษณะว่าสามารถสงบบาปกรรมทางกายกรรมวจีกรรมเป็นต้นได้ หรืออิริยาบถยืนแม้แต่นอนก็ทำให้ภาวะความสงบให้เกิดขึ้นอย่างนี้ก็เรียกว่าเสพอิริยาบถที่เป็นสัปปายะ ประการที่4มัชฌัตตัปปโยคตา การวางตนเป็นกลางในธรรมทั้งปวงทำยังไงเนี่ย คือการเจริญปัสสัทธิเนี่ย เพื่อให้เข้าถึงปัสสัทธิก็รู้จักรักษาจิตของตนเอง ไม่เอ็นเอียงไปในสภาวธรรมต่างๆที่เกิดขึ้นหมายความว่าการวางใจให้เป็นกลางในธรรมทั้งปวง มีสติระลึกรู้ทันเนาะมีปัญญาในการไปวิจัยแยกแยะเวลาระลึกนี่นะ เช่นเวลานึกถึงอกุศล นึกถึงกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริต เวลาเราคิดถึงทุจริตปุ๊บใจเราเป็นยังไง ถ้าเราเคยทำมาแล้วทุกข์ไหม นี่มันทุกข์ใช่ไหม ทุกข์ทันทีกุ้มทันทีไม่สบายใจทันทีเนี่ย แล้วถ้าเราลึกถึงกุศลความดีปุ๊บจิตก็ตื่นเต้น ไอ้ตรงนี้เขาเรียกไม่วางใจเป็นกลาง ถ้าเราลึกถึงอกุศลเราลึกถึงบาป ปุ๊บแล้วก็สมาทานว่าวางใจเป็นกลางว่าเราจะไม่ให้บาปเกิดอีก ระลึกถึงที่เคยทำกุศลว่าเอากุศลเหล่านั้นเกิดขึ้นมาแล้ว งั้นเราจะไม่ไปยินดีเพลิดเพลินจนล่าเริงจนเสียการ ฝึกการวางใจทั้งกุศลและอกุศลอย่างเนี้ย และจะได้ความสงบได้เร็ว จิตจะเข้าถึงความสงบได้เร็ว นี่เป็นไปลักษณะแบบนี้ เวลาเห็นคนทำชั่ว เห็นคนทำดีก็ไม่ทำจิตใจไปยินดียินร้ายกับสิ่งเหล่านั้น วางใจเป็นกลางกับหมู่สัตว์ทั้งหลายเนี่ย อันนี้มันคล้ายๆกันปัสสัทธินี่มันอยู่ในกลุ่มของอุเบกขาเนี่ยอยู่กับกลุ่มกับสมาธินะ งั้นถ้าคนไปเร้าใจไปตื่นเต้นเนี่ยมันจะไปกลุ่มฝ่ายตัวปีติฝ่ายวิริยะแล้วก็ฝ่ายธรรมวิจัย นั่นมันอยู่ฝ่ายโน้น ตรงนี้ใช้สติเป็นตัวเกี่ยเป็นตัวกำหนดเป็นตัวมนสิการเป็นตัวระลึกเพื่อจะปรับตนเองเพื่อไม่ให้ตื่นเต้น เพื่อไม่ให้ตื่นเต้นเพื่อให้ใจเป็นกลางเพื่อจะเป็นปัจจัยต่อการเข้าสู่สมาธิ ถ้าคนไม่ใช้สมาปัสสัทธิไม่เป็นจิตจะเข้าถึงสมาธิไม่ได้ ปัสสัทธิเป็นฐานของสมาธิ เป็นทางเดินที่เข้าสู่สมาธิปราโมทย์ปีติเห็นไหมแล้วก็ปัสสัทธิสุขแล้วถึงจะสมาธิสังเกตดูไหมลำดับของธรรมะสมาธิเนี่ย5ตัวเนี่ย ปราโมทย์ปีติปัสสัทธิสุขและก็สมาธิฉะนั้นปัสสัทธิเนี่ยเป็นหนึ่งในธรรมะสมาธิ ถ้าท่านทั้งหลายปรารถนาอยากได้เข้าถึงความสงบเข้าถึงสมาธิทั้งหลายต้องฝึกในการใช้ตัวปัสสัทธิให้เป็น ทีนี้ปัสสัทธิจะเกิดได้ด้วยกำลังของการใช้สติ มนสิการใส่ใจให้ถูกว่าจะทำปัสสัทธิเกิดก็คือวางตนเป็นกลางในธรรมทั้งปวงเป็นต้นเหล่านี้ ในการวางมีสติระลึกรู้มีปัญญาวิจัยแยกแยะ เพื่อให้จิตนั้นเข้าถึงความตั้งมั่นหรือเข้าถึงความสงบ ไม่ให้เข้าถึงความเร่าร้อน ให้สังเกตดูนะว่าถ้าสมมุติเราไประลึกถึงความดีแล้วไปชื่นใจตื่นเต้นตื่นเต้นมากเกินไปนะมันกลายเป็นปิติ กลายเป็นปิติ แล้วก็ไปวิจัยมากมากเกินไปเนี่ย และเพียรมากเกินไปมันหลุดออกจากปัสสัทธิเลย เขาจึงบอกว่าวิจัยพอประมาณ เพียรพอประมาณพอเหมาะสม แล้วไม่ไปตื่นเต้นกับความดีความชั่วอะไรทั้งนั้น ปรับให้สงบเห็นคนฆ่ากันตายก็ไม่ไปตื่นเต้นอะไรเงี้ยนะเห็นคนเขากระทำดีต่อกันได้รับรางวัลดีๆทั้งหลายก็ไม่โอ้โหตื่นเต้น คือ อภิชฌาและโทมนัสทั้งหลายเหล่านี้นั้นไม่ควรให้เกิดอยู่แล้วแต่ว่าเห็นคนทำดีก็ไม่ใช่ทำปีติไปเกิดวางใจสงบ วางใจสงบวางใจเป็นกลางพิจารณาเหตุพิจารณาผลพิจารณากรรมพิจารณาผลของกรรมเนี่ย พอพิจารณาอย่างนี้มันเข้ามาฝักฝ่ายของอุเบกขา จากอุเบกขาก็ดีปัสสัทธิก็ดีสมาธิก็ดีเขาเป็นธรรมฝักฝ่ายเดียวกันเป็นกลุ่มเดียวกัน เมื่อทำอย่างนี้แล้วเรามันเดินมาสายนี้ แต่พอเราปัสสัทธิอุเบกขาสมาธิเนี่ยต้องระวังถ้ามันต่ำลงกว่านั้นมันกลายเป็นหดหู่ท้อถอย <laughs> ตรงเนี้ยเป็นไปลักษณะนี้แล้วก็สารทกายปุคละปริวัชนตาก็คือเว้นจากบุคคลผู้ไม่สงบ บุคคลที่ ไม่มีปัสสัทธิก็คือ ปฏิกิริยาของคนบางคนเป็นคนเล่าร้อนจริงๆเวลาคบคนเนี่ยเราชอบคบคนประเภทไหนคบคนตื่นเต้นหรือคบคน เรียบๆชอบแบบไหน คนหวือหวาหวือหวาตื่นเต้นตื่นเต้นชอบไหม เดี๋ยวโกรธเดี๋ยวไม่โกรธอะไรต่างๆเนี่ย คนส่วนใหญ่โดยมากก็ชอบ คบคนประเภทเอะอะโวยวาย นี่การคบคนเนี่ยคนที่สงบเสงี่ยมคนที่มีกำลังของปัสสัทธิ เป็นคนที่มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตก็จริงอยู่แต่เป็นคนที่น้อมไปในเรื่องความสงบค่อนข้างง่ายคนประเภทนี้นะนี่คือการคบคน แล้วก็ เว้นบุคคลที่ไม่สงบแล้วก็คบหาบุคคลที่สงบก็คือใครที่เจริญปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ใครที่มีสมาธิใครที่เจริญอุเบกขาได้ก็คบหาสมาคมกับบุคคลเหล่านั้น สุดท้ายก็คือว่าน้อมใจไปในปัสสัทธิ คำว่าน้อมใจไปในปัสสัทธิในที่นี้ก็คือน้อมใจไปหาความสงบ จากบาป คิดหรือมนสิการใจเข้าถึงความตั้งมั่นแห่งจิตมนสิการถึงการวางใจเป็นกลางเป็นต้นนี่กลุ่มเดียวกันนะ คุณธรรมที่เกิดขึ้นกับผู้อยู่ในสถานที่หลีกเล้น การอยู่สถานที่หลีกเล้นจากหมู่คณะ ย่อมรักษาตนเองได้ย่อมเจริญด้วยอายุ เป็นต้นเหล่านี้ สรุปตรงนี้ก็คือในด้านของปัสสัทธิ